สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมครูอัศวินพอพอช็อปนะครับวันนี้ผมมีเจ้าตัวใหม่มาแล้วครับเป็น ซาวด์การ์ด K300 นะครับผมขออนุญาตแกะกล่องเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ <laughs> เอาละครับมาดูกันครับชิงเปิดมาเจอครับคู่มือครับมีทั้งภาษาไทยกับภาษาจีนนะอ่านได้เลยนะครับสายเขามีแถมมาให้นะครับเป็นสายชาร์จ1เส้นนะครับแล้วก็เป็นสาย แจ็ค 3.5 ทั้ง2เส้นนะครับรวมเบ็ดเสร็จ3เส้นนะครับเรามาดูเพจของเราเลยนะครับชึบปึ๊บปึ๊บนี่นะครับเอากล่องทิ้งไปก่อนนะครับวางไปก่อนนะครับโอ้ ทุกคนมันบางเบานะฮะแล้วมีสีแดงตัดแดงสวยงามนะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ไหนนะปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับดูไปพร้อมกันครับ3 2 1ป๊าบเข้าให้ ว้าวสวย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 เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงนี่ K300 นะครับผมชอบมากเลยนะครับตรงเนี้ยฮะเขามีเสียงแยกออกมานะครับเป็นเสียงแบบว่าเสียง male เสียง female เสียงเด็กเสียงคือให้เรากดได้เลยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยเราต้องกดบนใช่ไหมครับเป็นเสียงเด็กเสียงผู้หญิงเสียงอะไรแต่ตัวนี้กดได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีการใช้งานเขาแล้วการเชื่อมต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนครับติดตามไว้นะครับรุ่นนี้ครับ K300 มาแล้วติ้งติ้งติ้งโอ้ยสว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 ย นะครับคราวนี้มาถึงวิธีการใช้งานนะครับตอนนี้ผมต่อไมค์นะครับต่อลำโพงแล้วก็ต่ออุปกรณ์นะครับเข้ากับตัวที่เชื่อมกันกับ การไลฟ์นะครับหรือการอัดคลิปนะครับตัวนี้ผมใช้ในการอัดคลิปนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปในช่องที่เป็นช่องไลฟ์หรือว่าช่องอัดคลิปได้เลยนะสายสีขาวตัวนี้นะครับคราวนี้มาดูนะครับด้านบนนี้กันก่อนเลยนะครับเป็น Input Dynamic นะฮะหรือว่าเป็น Display เขาจะบอกไมค์นะครับความดังของไมค์มอนิเตอร์โดยรวมนะครับกับการบันทึกแล้วก็ดนตรีนะครับคราวนี้เราก็พยายามคุมไม่ให้มันแดงมากเกินไปนะครับ ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้ตัวไมค์ middle นะครับเป็นเสียงกลางของไมค์นะครับเราจะเอาขนาดไหนก็หมุนนะครับอันนี้เสียงแหลมนะฮะหรือเสียงสูงนะครับอันนี้ก็เป็นไมค์เสียงต่ำนะฮะเขาจะเรียงแบบนี้นะ1 2 3นะครับตัวนี้เป็นตัวไมค์ที่เอาไว้คุมนะครับคุมหมดทุกอย่างเลยนะครับไมค์ก็เบา หรือว่าดังก็ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นการเล่นเอฟเฟกต์ voice นะครับ change เวลาเราเปลี่ยนเสียงนะครับเช่นมันจะมีเสียงเปลี่ยนตัวนี้นะครับอธิบายนะครับ1 2 3 4นะครับ female ผู้หญิง male ผู้ชาย children หรือชายในเด็กนะฮะแล้วก็ monster เช่นผมจะเอาเสียงผู้หญิง
ผมกดไปเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิงนะฮะแต่ว่าเราจะให้มันแหลมขึ้นนะครับเราก็หมุนตัวนี้ได้นะฮะหมุนไปทางขวามันก็จะแหลมนะฮะนี่แหลมมากแล้วก็ดัดเสียงนิดนึงสวัสดีค่ะ อย่างเงี้ยนะฮะ เป็นผู้ชาย
นะครับ แล้วก็อยากให้เป็นแบบไหนนะครับหมุนเล่นกับเขาได้ซ้ายขวา
รวมถึงเสียงเด็กด้วยนี่อธิบายไปแล้วนะเอาเลยหมุนได้เลยนะครับ
นี่ก็ monster นะครับก็หมุนได้ครับ3เสียง4เสียงนี้เลย นะครับ
โอเคนี่เป็น original เป็นเสียงปกติผมนี่ก็คือ preset ของไมค์ทั้งหมดเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนึงนะครับต่อไปครับ dot คืออะไรครับ dot ก็คือเวลาที่เราจะใช้โหมด DJ นะครับเป็น DJ นะครับตัวนี้ผมเชื่อมต่อนะครับสะดวกมากๆเลยนะครับ บลูทูธได้เลยนะครับ K300 นะครับเขามีบลูทูธในตัวนะฮะเราก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับอ่ะดูนะครับปุ่มบลูทูธอยู่ตรงนี้นะอันนี้ปุ่มเปิดปิด3วิอธิบายอย่างนี้นะครับตรงนี้คืออะไรครับกลับมาก่อนนิดนึงอันนี้คือ Echo นะฮะเราใส่เข้าไปอยากได้แบบไหนก็ใส่เข้าไปเลยผมไม่ชอบเท่าไหร่นักผมก็อ่ะต่อไปครับเป็น monitor volume นะฮะว่าเราอยากจะเอาดนตรีเนี่ยออกลำโพงเราดังแค่ไหนนะครับเสียงที่เราฟังจากลำโพงเราหรือว่าหูฟังเราขนาดไหนแล้วก็เชื่อมได้เลยนะครับอันนี้ก็ preset ของเสียงที่เป็นไมค์ทั้งนั้นเลยนะครับกลับมาดูตรงนี้อีกนิดนึงครับอันนี้เป็นเสียง KTV นะ preset พวกนี้ร้องเพลงได้หมดเลยนะครับอ่ะลองไปฟังกันนะครับ เสียง KTV ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเสียงคอนเสิร์ต ก็จำลองเสียงคอนเสิร์ตของเรานะครับถ้าเราไปร้องเพลงนะครับหรือว่าเราอยู่ที่ hall ประมาณนี้ สตูดิโอก็คือเสียงในห้องอัดนะครับจำลองเสียงห้องอัดมาให้เรา MC เป็นจำลองเสียงของพิธีกรนะครับ Original นี่ก็คือเสียงปกติที่สุดเลยของผมเลยส่วนพวกนี้ Female Male ชายหรือ Monster เราพูดไปแล้วนะครับ Pure Original นะครับกดปุ๊บเสียงนักร้องจะหายไป เห็นไหมครับเสียงหายไปแล้วเอากลับมาคืนครับ สำหรับร้องเพลงได้หมดเลยนะครับ Stereo Mix ถ้าเราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับเราก็จะปิดเสียงดนตรีนะครับได้ยินเสียงไมค์นะฮะ อย่างเงี้ยถ้าเราเปิดอยู่เนี่ยเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะเบาไปเลยนะครับได้ยินเสียงไมค์นะฮะดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์อันนี้เหมือนกันครับเปิดปิดเวลาเราเล่นเพลงนะฮะเปิดปิดเราบังคับตัวนี้ได้เลยนะครับต่อไปครับนี่คือ เอฟเฟกต์ไมโครโฟนเรียบร้อยหมดแล้วกับข้างบนในการตั้งค่านะครับส่วนข้างล่างนี่เป็น preset ที่เขามีมาให้ของไมโครโฟนเนาะส่วนต่อไปครับส่วนตรงกลางตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของเสียงเวลาที่เรานำไปไลฟ์สินค้าหรือว่าอยากจะมีลูกเล่นในการอัดคลิปอัดอะไรต่างๆไล่กันเลยตั้งแต่เสียงแรก เป็นเสียงปรบมือนะครับ เป็นเสียงหัวเราะ ก็เป็นเสียงฟ้าผ่า เป็นดนตรีนะครับ เป็นเสียงแห่ เหมือนของคนจีนนะ <laughs> เสียงเด็กๆนะครับ นี่ตบหน้า face slap จูบ อันนี้ก็หัวเราะไปเลย อันนี้ห้วย ยิงปืน จอจอ pretty boy yeah yeah เอาไว้เป็นดีเจได้นะ <laughs> อันนี้หัวเราะนะฮะ นี่เล่นเล่นลิ้นปิ้นตาอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีจามด้วยนะครับมีไม่ใช่จามกรนต่อไปสุดท้ายครับ16 เสียงไม่พอมีกลองลูกเล่นกลองให้อีกนิดนึง กดปุ่ม dot ปุ๊บมันจะเบาลงเองนะแต่เราต้องมาเลื่อนตรงนี้ดูนะ
หลับฝันละเมอภาพ
เอาสักครึ่งหนึ่งนี่ปุ๊บเห็นไหมพอพูดลงเนี่ยมันเป็นความหน่วงเวลาว่าเราอยากจะได้ขนาดไหนในการให้มัน dot ให้มันเบาลงปล่อยพอเราปล่อยไมค์ปุ๊บมันก็จะดังขึ้นเอง
อยากนอนไม่ยอมตื่น
เอาขนาดนี้ก็ได้ครับก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะฮะ
ก็ทุกค่ำคืน
เห็นไหมครับถ้ามันกระพริบอยู่นะครับแสดงว่าเราใช้ dot อยู่นะครับเราปิดเลย เพื่อที่จะไม่ให้เพลงมันขึ้นลงเองอัตโนมัติโอเคนะครับ โอเคต่อไปครับนี่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือ Electric Tone เขาปกติรุ่นอื่นเขาจะไม่มีบอกนะว่า เลเวลมันอยู่เลเวลที่เท่าไหร่เราต้องจำเอานะฮะอันนี้เขาบอกนะฮะนี่ เขาจะมีเสียงบอกแล้วเราก็สามารถพูดได้สวัสดีครับ นี่ K300 นะครับทำได้เสียง2เสียง3เสียง5ไหมฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนี่คือ K300 มี Auto-Tune เราไล่ไปถึง9นะครับก็เป็น A B C นะฮะดังนั้นถ้า9 10 11 12 12เสียงเต็มๆแล้วขวามือนี่คืออะไรเดี๋ยวใช้เสียงเดิมก่อนนะ Original ขวามือนี้ก็คือการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกเรากดไปเลยครับมี5ระดับ1 2 3 4 5เขาจะทำงานได้แบบว่าตัดเสียงรบกวนภายนอกออกมาได้ดีมากเลยนะครับและนี่ก็คือ K300 เหมาะสำหรับคนที่จะทำการไลฟ์ขายสินค้านะครับคนที่จะทำห้องที่จะเป็นห้องพูดคุยกันเป็น broadcast แบบ stream เกมหรือเอาไปเป็นโค้ชนะครับสอนออนไลน์ทำสินค้าต่างๆครับเป็นดีเจก็ได้นะครับเป็นการ mix ไมค์อัดเสียงไมค์อัดเสียงภาคต่างๆเหมาะมากนะครับแล้วราคาขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้ของแท้รับประกันส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางส่งถึงบ้านเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับเจ้า K300 ไว้ด้วยแล้วกันครับคุ้มค่ามากๆครับวันหลังจะมาบอกวิธีการเชื่อมต่ออะไรต่างๆอีกครั้งหนึ่งถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมครับสวัสดีครับปรบมือ นะครับแนะนำวิธีการใช้งานสายก่อนเลยครับอันนี้นะครับเรียกว่า ช่องที่เสียบ accompaniment นะครับก็คือเอาอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาครับเสียงครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตโทรศัพท์นะครับเราก็เสียบเข้าไปเราก็เปิดเพลงในโทรศัพท์ได้เลยนะครับเพลงก็จะเข้ามาในเครื่องนี้นะครับต่อไปครับเป็นไลฟ์ช่องไลฟ์1 2 3 3 ช่องเหมือนกันนะครับเราก็เอาสาย 3.5 ที่เขาแถมให้นะครับถ้าไม่พอเราก็ซื้อเพิ่มนะเพราะแถม2เส้นนะครับเอาเข้ากับโทรศัพท์ที่เราจะไลฟ์นะครับนี่ 3.5 เหมือนกันนะครับถ้าใครเป็น iPhone นะครับ iPhone หรือว่าเป็นUSB Type C นะครับก็จะต้องซื้อตัวแปลงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะฮะตัวแปลงที่จะต้องเอาเสียบเข้ากับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็เอาปลายสายนะครับไปเสียบเข้ากับตัวแปลง 3.5 นะฮะอย่างนี้นะฮะ เสียบเข้าไปนี่ iPhone ใช่ไหมปุ๊บนะครับแล้วก็เอาปลายสาย 3.5 เข้าไปใส่ตรงนี้ครับ ชึบนะครับ ก็จะได้เชื่อมต่อเข้ากับ ช่องไลฟ์สดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแปลงเรามีให้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ 3 ช่องนี้ไลฟ์สดไปแล้วหรือว่าบันทึกเสียงนะครับ บันทึกภาพได้หมดเลย 3 ช่องลำโพงครับ speaker นะฮะลำโพงนะครับ เราต่อลำโพงออกไปเครื่องขยายนะครับ ได้หมดเลยนะครับ หูฟัง 2 หูนะครับ นะครับ headset ก็คืออะไรครับ หูฟังที่มีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีไมค์2ตัวเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ หรือเป็นไมค์สายก็ได้แต่ต้องซื้อตัวแปลงที่เป็น 3.5 เข้าไปเสียบนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ ต่อไปครับ OTG นะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นะครับจะเป็นสาย 3.5 นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จครับเป็น C Live PC Live กับ Power ก็คือชาร์จเข้าไปนะครับเท่านี้เองครับผม